โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 80 90 100 1000 1 ล้าน888สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อ วันนี้นะคะทุกคนยูรีนะก็จะมาประกาศผลกิจกรรมแจก ID เกมครบ 8,000 Subscribe นะคะ ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็น ID เกมที่ยูริแจกนะคะ ในตัว ID เกมนี้ก็จะมีอาดัมนะคะ แล้วก็มีโคนี่นักพนันนะ มีดาวินชี มีเจสสิก้า มีเซลลี่ แล้วก็มีตัวที่เป็นลีโอนาร์ดเป็นน้องกบนะคะ ตัวบินแล้วก็มีลิปโป้ มีแม่สาวโคนี่แม่มดฟักทองนะคะแล้วก็มีตัวในทีมอีกนะ ก็จะมีตัวที่ถือว่าน่าเล่นแล้วก็พร้อมสำหรับการเล่นนะคะ นี่เลยก็จะมีประมาณนี้นะคะอันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เขาแจกฟรีนะ <laughs> ซึ่งนะคะยูรินะได้ถามคำถามไปว่าแม่ของยูริเนี่ยสูงเท่าไหร่นะคะ คุณแม่หนิงของเราสูงเท่าไหร่ วันนี้ยูริก็จะมาสัมภาษณ์คุณแม่กันนะคะ คุณแม่หนิงคุณแม่สูงเท่าไหร่คะ
แม่สูง 163 เซนติเมตรค่ะ
โอเคค่ะ คุณแม่ของยูริเนี่ยนะคะสูง 163 เซนติเมตรนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะที่ตอบถูกทั้งหมด 4 คน นั่นก็คือคุณพีรพัฒน์นะคะ คุณพัชรพล คุณการนิธิ แล้วก็คุณรูกี้นะคะ ทีนี้พอมี 4 คนใช่ไหมยูริก็ต้องทำวงล้อสปินหมุนเพื่อสุ่มและก็เพื่อความยุติธรรมและเสรีนะคะ ทีนี้ยูริก็จะไปโผล่ที่หน้าสปินเพื่อสุ่มผู้โชคดีกันเลยนะคะฮึบ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่หน้าสปินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรายชื่อเพื่อนๆที่ตอบถูกทั้งหมด 4 คนอยู่ในนี้เลยนะคะ วันนี้ยูรินะคะก็จะมาให้คุณแม่นะคะ เป็นคนกดสุ่มสปินนั่นเองนะคะรบกวนคุณแม่หนิงช่วยกดหน่อยค่ะ
กดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ โอเค
ไปแล้วครับ
<laughs> มาแล้วนะคะ ผู้โชคดีของเรา
ใครอ่ะ
<laughs> คุณการนิธินั่นเองนะคะ
เอายินดีด้วยค่ะ
ยูริก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะ นั่นก็คือคุณการนิธินะ แล้วก็คุณการนิธิเนี่ยช่วยทิ้งช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้ยูริหน่อยนะ อาจจะเป็น Facebook หรือว่า ID Line แบบนี้ก็ได้นะคะยูริจะได้ทักไปแล้วก็มอบ ID เกมให้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้รับรางวัลยูริก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่ายูริเนี่ยจะมีกิจกรรมมาจัดอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียอกเสียใจกันเลยนะ เพราะว่ายูริรักทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ แม่หนิงมีอะไรอยากจะบอกวัยรุ่น LINE Rangers ไหมคะ
ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะปิดเทอมแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เล่นเกมได้แต่ให้เล่นเป็นบางเวลา
<laughs>
เล่นได้สนุกได้แต่แบ่งเวลาให้ถูกบอกยูริด้วยนะคะบอกยูริด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ยูริก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะอย่าลืมยูรินะได้รับกลางเกมแล้วก็เช็ครหัสเกม LINE Rangers นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะใช้บริการเช็ครหัสเกมให้ยูริเช็คเกมให้เพื่อความสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะยูริก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้เลยนะคะ ติ้งนอง นี่เลยเด้อสามารถทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณการนิธิด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ย <laughs>